สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็กลับมา รีวิวรถให้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับใน part ของการเดินทางไกลเนาะว่าเวลาที่เราเนี่ยจะต้องเดินทางนะครับไกลไปต่างจังหวัดเนาะบางคนเนี่ยหลายๆคนก็ยังมีข้อกังวลนะครับว่าถ้าเรามีการใช้รถไฟฟ้าในการเดินทางไกลๆเนี่ยมันยุ่นวายหรือยุ่งยากอย่างไรนะครับ อาทิตย์ที่แล้วช่วงประมาณวันที่ 25 เนาะมี plan พอดีที่จะเดินทางไปที่โคราชนะครับหรือว่านครราชสีมานะครับไปทำงานเนาะก็เลยมีการเก็บข้อมูลไว้ให้ส่วนหนึ่งกะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมารีวิวให้ดูทั้งเรื่องของการเดินทางนะครับจุดชาร์จที่แวะนะครับแล้วก็ระยะทางกับค่าใช้จ่ายที่ใช้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยการเดินทางเนี่ยก็ขับจากบ้านนะครับบ้านผมจะอยู่แถวโซนบางนาบางพลีประมาณนี้นะครับ สำหรับการแวะชาร์จนะครับก็จะ plan ว่า เราจะขับไปแล้วก็ไปแวะซื้อกาแฟทานข้าวนะครับระหว่างทางซึ่งตอนช่วงเช้านะครับจุดแรกที่ไปเนี่ยก็จะแวะแถวโซนวังน้อยนะครับตรงนั้นก็จะมีปั๊มปตท.อยู่นะครับ หลังจากแวะปตท.วังน้อยนะครับชาร์จไฟได้สัก นิดหนึ่งนะครับก็จะเดินทางต่อไป มุ่งตรงไปที่โคราชเลยนะครับแล้วก็จะไปแวะชาร์จอีกครั้งหนึ่งเนี่ยในตัวเมืองโคราชนะครับ หลังจากเสร็จ ธุระภายในตัวเมืองโคราชเสร็จแล้วนะครับก็จะขับกลับเลยนะครับโดย ชาร์จเสร็จแล้วจากเมืองโคราชเนาะแล้วก็ขากลับเนี่ยก็จะวิ่งตรงมากลับมาชาร์จแถววังน้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงกลับบ้านเลยนะครับซึ่งในข้อมูลที่เก็บให้เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งเรื่องของค่าพลังงานนะครับค่าใช้จ่ายที่เราใช้นะครับเวลาในแต่ละจุดที่มีการแวะชาร์จเนาะก็เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันนะครับว่าการเดินทางเป็นอย่างไรบ้างเนาะมีวิวสวยๆข้างทางมาให้ดูกันด้วยนะครับ สำหรับจุดแรกที่เราแวะนะครับเป็น ปั๊มปตท.วังน้อยนะครับก็จุดนี้เราจะชาร์จไฟกันเนาะนะครับซึ่งตรงปตท.วังน้อยเนี่ยนะครับเราใช้ระยะทางจาก ที่บ้านผมเนี่ยนะครับแถวบางนาบางพลีเนาะไปจนถึงปตท.วังน้อยเนี่ยมีระยะทางทั้งหมดเนี่ย90 กิโลเมตรนะครับโดยใช้พลังงานไปทั้งหมดเนี่ย 12.9 กิโลวัตต์นะครับโดยการชาร์จเนี่ยนะครับก็ ค่าใช้จ่ายของการชาร์จในโซนนี้เนาะเราจุดแรกเนี่ยหลังจากที่แวะนะครับก็จะมีการแวะทานอาหารกินข้าวซื้อกาแฟเนี่ยนะครับใช้เวลาทั้งหมดไปเนี่ยประมาณ 25 นาทีนะครับ ทางมาถึงโคราชเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นภายในตัวเมืองโคราชเนาะนะครับก็สรุปแบบนี้นะครับในจากระยะทางจากวังน้อยนะครับจนถึงเมืองโคราชเนี่ยนะครับใช้ระยะการเดินทางเนี่ยอยู่ประมาณที่200โลนะครับ แวะชาร์จที่ปั๊มปตท.เมืองโคราชเลยนะครับก็จะอยู่ติดถนนมิตรภาพเนาะใช้เวลาไปประมาณในการชาร์จเนี่ยประมาณ38นาทีนะครับ มีการใช้ ทั้งหมดเนี่ยนะครับพลังงานที่ใช้ไปในการชาร์จเนี่ยก็คืออยู่ที่ 33.9 กิโลวัตต์นะครับเป็นเงิน 261.06 บาทนั่นเองนะครับในจุดแรกจุดที่2ที่เราชาร์จเนาะในเมืองนะครับเดี๋ยวเราชาร์จจุดนี้ทำธุระในเมืองโคราชเสร็จนะครับก็จะ เดินทางกลับเลยนะครับไม่ได้ชาร์จอะไรต่อแล้วนะครับ ครับสำหรับขากลับนะครับเรามีการแวะไปชาร์จแถวปั๊มปตท.แถววังน้อยที่เป็นขาเข้ากรุงเทพเนาะก็ระยะทางพอๆกันกับตอนขาไปคือประมาณ200โลนะครับปั๊มนี้ผมจำชื่อปั๊มไม่ได้แต่ว่าเป็นแถววังน้อยแล้วก็จะมีทั้ง KFC แล้วก็เป็นปั๊มขนาดใหญ่นะครับโดยเราใช้เวลาชาร์จอยู่ที่นี่เนี่ยอยู่ประมาณ29นาทีนะครับก็ทานอาหารเช่นเดียวกันนะครับ เข้าห้องน้ำเนาะแล้วก็ ใช้พลังงานในการชาร์จไปทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 29.4 กิโลวัตต์นะครับเป็นเงิน 226.38 บาทนะครับก็อันนี้เป็นจุดชาร์จข้างนอกจุดสุดท้ายเนาะเดี๋ยวเราขับตรงไปที่บ้านเลยนะครับ สรุปนะครับการเดินทางไปโคราชของผมในครั้งนี้นะครับเป็นระยะทางประมาณ550กิโลเมตรนะครับไปกลับเนาะสิ้นเปลืองพลังงานไปทั้งสิ้นนะครับ 94.2 กิโลวัตต์นะครับ ถ้าเราคิดเป็นเงินนะครับไอ้ 94.2 กิโลวัตต์เนี่ยผมคิดแบ่งให้เป็น3อย่างเลยนะครับถ้าเป็น on peak นะครับจะอยู่ที่ 25.34 บาทนะครับ ส่วนถ้าเป็น off peak นะครับ off peak เนี่ยค่าไฟจะอยู่ที่หน่วยละ 6 บาทเนาะของปตทนะครับ อยู่ที่ 565.2 บาทนะครับ แล้วถ้าเราชาร์จไฟบ้านนะครับ ชาร์จไฟบ้านเนี่ยค่าชาร์จไฟจะอยู่ที่ประมาณ 5 บาทนะครับต่อหน่วยเนาะ ก็จะอยู่ที่ 471 บาทนะครับ ก็หวังว่าตรงนี้จะเป็นข้อมูลนะครับให้สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจในการซื้อรถนะครับ หรือนะครับกำลังจะเดินทางไปในโซนฝั่ง ภาคอีสานของเรานะครับ ก็โคราชก็เป็นด่านแรกที่เราจะต้องเดินทางไปถึงนะครับ ก็สามารถแวะชาร์จอย่างผมได้ก็คือแวะวังน้อยและแวะในเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ต้องแวะย่อยมากเนาะแต่ในช่วงนี้จริงๆช่วงที่ขับเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ขับไปเนี่ยพีคๆสุดๆเนี่ยก็ อยู่ถึง 40 ถึง 41 องศาเลยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นการกินหรือค่าใช้จ่าย ค่าการสิ้นเปลืองพลังงานเนี่ยนะครับ ก็จะมากกว่าปกตินะครับ เนื่องจากอากาศเนี่ยค่อนข้างร้อนนะครับ ผมขับเนี่ยความเร็วก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 100ถึง120 นะครับ ในบางช่วงที่สามารถทำความเร็วได้ เช่น อย่างตอนที่ไปอย่างที่เห็นในคลิปเนาะก็จะมีช่วงที่เราขึ้นทางด่วนนะครับ ซึ่งทางด่วนที่เขาเปิดให้ขึ้นเนี่ยก็ทั้งสวยแล้วก็สามารถทำความเร็วได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ระยะเวลานะครับ ถ้าเราพูดถึงระยะเวลาในการเดินทาง นะครับ ในส่วนของ ขับกรุงเทพโคราชเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้เวลาปกติเนี่ยจะอยู่สักประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ แต่ว่าถ้าเราแวะชาร์จด้วยนะครับ ผมก็ถ้าแวะเหมือนผมเลย 2 ครั้งนะครับ ก็จะใช้เวลาไปสักประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เพิ่มเข้าไปก็คือจากเดิมเนี่ยเดินทางไป 3 ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมครับ บวกเวลาชาร์จไปอีกสัก 1 ชั่วโมง ก็จะกลายเป็น 4 ชั่วโมงครึ่งนะครับ เนาะก็อันนี้แล้วแต่บุคคลเลยนะครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายแต่ว่าก็จะมีระยะเวลาในการเดินทางที่เพิ่มมากขึ้นแต่อย่างน้อยก็เหมือนเราแวะพักผ่อนไปในตัวด้วยระหว่างการเดินทางนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเดินทางไปไหน หรือมีอะไรที่ น่าสนใจมารีวิวให้ฟังกันอีกเกี่ยวกับรถไฟฟ้า พบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย